Go, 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 go.
อ่ะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านลา2วันนะครับ ดูภรรยานะฮะแล้วก็ดูลูกด้วยอีกวันหนึ่งนะครับแต่ลูกยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวลูกกลับจากโรงเรียนนะครับเดี๋ยวช่วยดูลูกด้วยนะฮะ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเมนู เช้าไม่ได้กินนะครับเช้าไม่ได้ทานวุ่นๆนะครับออกไปซื้อของซื้อยาซื้ออะไรต่างๆนะครับเพราะว่าโควิดไปซื้อยาที่เกี่ยวกับโควิดเนาะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเที่ยงนะครับก็มีสันในผมซื้อไข่ ดิบมาแล้วก็สันในไก่มาละเดี๋ยว กะว่าอยากจะทำกระเทียมเนาะ ไก่สันในไก่ผัดกระเทียมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารเที่ยงกันเลยนะครับใกล้เที่ยงละ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะล้างจานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำวันนี้นะครับมีเมนูทำไก่ผัดกระเทียมลองเปลี่ยนเมนูบ้างนะครับเบื่อๆนะครับทำผัดอย่างนั้นเป็นกระเทียมบ้างนะครับเปลี่ยนรสชาติบ้าง อ่ะโอเคเดี๋ยวมาล้างจานก่อนนะครับ เรามาดูมื้อเที่ยงวันนี้นะครับนี่นะครับเป็นข้าว3สีนะครับไข่ต้ม7ฟองนะครับ แกง หัวไชโป๊นะครับ หวานนะฮะ แล้วก็มีผัดไชโป๊ผัดไข่ น้ำพริก ยำหัวไชโป๊นะครับ แล้วก็ ปลาทอดนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ สันในไก่ผัดกระเทียมนะครับ นี่ ประมาณเกือบครึ่งโลนะ นี่ครับ ครึ่งโล แล้วก็มีผลไม้ก็คือส้มนะครับ ซื้อมาเมื่อเช้า นี่ครับ ก็คืออาหารกลางวันวันนี้นะครับ ทานมื้อเดียวนะวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับตอนเย็นนะครับ ผมก็มีอันนี้กินนะครับ เป็นไส้กรอก นะครับแวะซื้อไส้กรอกมา นี่ครับ อยากกินไส้กรอกครับ เมื่อวานซื้อให้ที่บ้านแล้วก็อยากกินก็เลยแวะซื้อมา เป็นไส้กรอกหมูนะครับ3ไม้นะครับ มีไส้กรอกเปรี้ยว1ลูก แล้วก็มีแหนม1ไม้นะครับ แล้วก็ไก่1ไม้ นะครับ เดี๋ยววันนี้กินก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะออกกำลังกายหรือเปล่า นะครับ เพราะวุ่นมากเลยนะฮะ ที่บ้าน <laughs> ตอนนี้วุ่นมากนะฮะนี่ ดูแล ไอตัวแสบนะครับ ไอตัวแสบ เดี๋ยวจะให้ดูนะนี่ กลับมาจากโรงเรียนแล้วครับ วันนี้บ่นปวดหัวนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้พอดีลูก หยุดเรียนนะครับ เพราะว่าเป็นวันครูนะฮะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ มากินกันเลยครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามา เอ็กซ์ไซส์กันนิดน้อยนะครับอาจจะไม่นานเท่าไหร่นะมาออกเดี๋ยวติดขัดนะครับ กินวันนี้กินไป เกิน 2,000 นะครับเดี๋ยวมาออกกำลังกายนิดนึงนะฮะโอเคครับมา weight training กันดีกว่า อ่ะครับก็ คาร์ดิโอนะครับเดินมาเดิน cardio นะครับก็เป้าหมาย สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณสัก40นาทีแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับมาเดินวันนี้ไม่วิ่งนะฮะ เดินอย่างเดียวเพราะว่าผมเดินแถวบ้านนะครับ มันเป็นถนนปูนนะครับทีนี้ถ้าเราวิ่งไปมันน้ำหนักมันลงเยอะ จะทำให้ปวดขาได้ นะครับ โอเควันนี้มีงานรออยู่นะครับเราเลย คาร์ดิโอแค่30นาทีพอ นะครับเอาเน้นๆโซน2เนาะ อ่ะโอเคแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเดินก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็รีบกลับไปอาบน้ำแล้วก็ทำงาน นะครับจะพยายามไม่ให้เกินเที่ยงคืนวันนี้ น่าจะไม่ได้ตัดต่อวิดีโอเนาะ เพราะว่าต้องทำเว็บไซต์นะฮะ งานด่วนเลยงานด่วนนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเดินก่อนนะครับให้ครบครึ่งชั่วโมง ไปแล้วครับ